สวัสดีครับพบกับผมนะเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับทักทายทุกท่านนะครับวันนี้ อยู่กับเจ้ามอม มาทักทาย FC แล้ว ทักทาย FC แล้ว เร็ว มีหาวมีหาว อ่ะนะครับอยู่กับเจ้ามอมนะฮะมอมก็กินข้าวแล้วนะครับ คุยเลยมอม มีอะไรตรงนั้น เริ่มอีกแล้ว เจออะไรไหม มีคุย อ้าว ของมอมไม่รู้เนี่ย อันนี้คือมะลินะทุกคนนะ ต้นมะลิที่ผมตัดแต่งกิ่งแล้วมันก็แตกใบอ่อนขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้ผมปลูกอะไรนะครับ อันนี้คือนางรักนะครับแมงลักนะ ใบนางรักนะครับ ผมก็ใส่กระถางเอานะครับ ตัวนี้นะ ครับมะลินะครับ วันนี้มันครึ้มแต่เช้าเลยทุกคน นี่ครับ วันนี้ท้องฟ้าไม่สดใสเลยนะทุกคนนะครับครึ้มแต่เช้า ผมก็ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าเห็นเขาว่ามันจะหนาวอีก เพราะว่าเหมือนฝนจะตกนะครับถ้าฝนตกเนี่ย หนาวแน่ๆทุกคน อันนี้ก็กุหลาบนะครับ นี่ดอกกำลังจะมี นี่ครับดอกกุหลาบ กุหลาบยังกำลังจะมีดอกนะครับ นี่ดอกนะครับกำลังออกนะครับ1 2อันนี้กำลังออกเป็น3อย่างน้อยเราก็ได้ดูดอกกุหลาบแล้วครับแต่เขาเนี่ยเย็นนะ FC ใช่ไหมครับตอนนี้อุณหภูมิ22องศาเย็นมากเลยครับ เอาโซลาร์เซลล์ไปตากแสงก่อน ครึ้มมากเลยครับทุกคน นะมอมครึ้มเนาะ นะครับ นี่พุทรา นี่ดูใบมะขามอ่อนแตกเต็มเลยเห็นไหม นะครับมะขามอ่อนเริ่มแตกใบใหม่นะครับ อันนี้คือใบใหม่ของมันนะครับ แล้วก็กินพุทรากัน นี่พุทรา อึ๊บ เอาถึงไหมเนี่ย เอาไม่ถึงคนเอื้อมไม่ถึง โอ้ กินลำบากเหมือนกันนะมีหนาม อุ้ย อร่อยทุกคน แต่เม็ดมันเล็ก พุทราป่า ออกเปรี้ยวหน่อยๆลูกนี้ก็ ใกล้จะสุกนะ ลูกอมเขียวอะนะครับ มอม นี่นะครับแปลง คุณนายตื่นสายนะครับ หญ้าเยอะมากนะครับ เดี๋ยวรดน้ำดีกว่า อย่างไรก็ต้องรดน้ำไว้ก่อน เช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ เพื่อให้ ดอกไม้ของเราเนี่ยโตเร็วนะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่ามันได้น้ำฝนสักครั้งหนึ่งนะมันจะโตเร็วกว่านี้เลยครับทุกคนจริงนะ ฝนตกสักวันหนึ่งอ่ะโอ้โหนะรับรอง โตเร็วแน่นอน วันนี้ก็มีแววว่าจะตกอยู่นะ รดไปก่อนนะครับเราก็ยังไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับ อย่างน้อยผมก็ได้เห็นดอกไม้มันก็เริ่มโตขึ้นนะครับ เดี๋ยว FC ใกล้จะเห็นดอกดาวเรืองแล้วนะครับ รอก่อนนะครับ ชุดนี้ก็คือเราสั่งมาก่อนนะครับ มันก็เลยต้นโตเร็วกว่า ตรงนี้หญ้าเยอะมากๆเลยครับทุกคน <laughs> ปวดหัวเลยนะครับ ปลูกดอกไม้หรือปลูกหญ้าเนี่ย <laughs> ก็ได้ทั้งดอกไม้ได้ทั้งหญ้าสองอย่างพร้อมๆกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็รดน้ำดอกไม้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ฮะเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ท้องฟ้าครึมๆนะทุกคนนะ ท้องฟ้าครึมๆนะครับ บรรยากาศไม่ค่อยสดใสเนาะเจ้ามอม นะครับ นะบรรยากาศไม่สดใส แม่กระหารตัดฟืนมานะครับ อันนี้ เป็นฟืนที่ผมไปตัดต้นสะเดามา ที่ผมจะเลื่อยนั่นแหละนะครับ ตัดต้นสะเดามานะครับ ฟืนพวกนี้เนาะ โอเค ก็ไม่รู้ว่าแดดจะออกหรือเปล่านะทุกท่านนะครับ เดี๋ยวยังไง ก็แมงกะบี้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆเนาะนะครับ เดี๋ยวแดดก็ออกมั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ลำไรอยู่ นี่ก็คือเช้าของวันนี้นะครับแม่ไป ที่โรงพยาบาลเมื่อเช้าแมงกะบี้ไปส่งนะครับ ส่งแต่เช้าเลย6 โมงกว่าไปตรวจเลือดครับ เดี๋ยวยังไงคิดว่า จะได้กลับมา ช่วงเที่ยงนั่นแหละมั้งนะครับ โอเค ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ